โอ้ยแม่นีพามาดู ดูมืดมาอีกแล้วทุกคน จะรอดไหมเนี่ย ต้องใส่ มืดมาหมดเลยทุกคน ตกแน่ๆนะทุกคนนะ ตกพอดีช่วงเลิกงานนี่โหทุกคนเอ้ย ดูเลย มืดมา ต้นไม้ใบหญ้าเราก็เขียวชอุ่มทุกคนพอได้น้ำเนาะ ฝนตกดีไหมมันก็ดีทุกคนแต่ว่าถ้ามัน มันต้อง แต่ถ้ามันตกแบบซ้ำแซะทั้งวันก็ไม่ไหวนะทุกคน ไม่ได้ทำมาหากินเลยนะ เนาะทุกคนเนาะดูดิ ฝั่งนี้มามืดเลย เราจะรอดไหมอ่ะ ดูป้ายร้านนวดไปดิ เนี่ย ตึกแถวนี้ เป็นตึกห้าชั้นแล้วนะทุกคน แม่กินแม่นี่ไม่กล้าเข้าไปนั่งตรงนั้นน่ะน่ะ เห็นไหม ก็กำลังจะปลูกต้นไม้แม่นี่ไม่กล้าเข้าไปนั่ง ก็เลยมานั่งอยู่หน้าบ้านให้ทุกคนดู ต้นไม้ อืม ตอนเห็นพูดยังไม่ขาดคำมาละฝน ถอยถอยถอย ตรงนี้น้องหมาเข้ามา มันเป็นหมาจรทุกคนเข้ามาวิ่งเล่น ถ้าเกิดมันมีฝนหน่อยมันก็จะมีกลิ่นเขา มาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้วฝนมาแล้วต้องเตรียมวิ่ง เห็นละเห็นปล่อยๆลงมาแล้ว ฝนตกก็อันตรายนะทุกคนนะขับรถขับรา นี่ดูฝั่งนี้โอ้รถไฟฟ้า โอ้ เจ้าดื้ออยู่เนาะตรงสะพานน่ะ เห็นทั้งสามสี่ตัว มาแน่ๆทุกคน มาแล้วมาแล้ว มาแล้วทุกคนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วนู่นน่ะเห็นไหม มืดมากเลยนะทุกคนตรงนั้น กำลังลงปอแปะปอแปะทุกคน มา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 แล้ว เกาะกลาง ฝนเขาได้ต้นไม้เขาก็ดี เห็นไหมมืด คนหากินช่วงตอนเย็นไปหากลางคืนเนี่ย แย่เลยนะทุกคนนะ แต่ถ้า ไม่ใช่พ่อค้าแม่ขายก็ไม่เป็นไรทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะ ไม่รู้จะถ่ายอะไรทุกคนนอกจากทำกับข้าวแล้วก็มาทำงาน ให้ทุกคนดู เห็นไหม อืม มาทุกคน นั่นนั่นนั่นมาอะไรเนี่ย ฮะ มานี่มานี่เนี่ยเนี่ยดู ไปไหน ไปไหนเนี่ย ฮะ โน่นนะ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะทุกคนนะ มาแล้วทุกคน มาแล้ว มันมาแล้วทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้แม่นีด้วยนะทุกคนนะ ทำอะไรเนี่ย <laughs> บ๊ายบายทุกคนฝนมาแล้วจ้า